สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะผลออกนะคะงวดที่ผ่านมา 203910เนาะ สังเกตว่าสูตรเรามาเยอะมากนะคะ ก็เข้าเลขฝันนะคะเผื่อมีใครโชคดีเนาะ ตามต่อนะคะวันนี้วันที่27นะคะก็ตรงกับลอยกระทงแล้วก็ ตรงกับวันพระด้วยนะคะตรงกับวันพระด้วย เดี๋ยวขึ้นสูตรคุณยายก่อนเนาะ เอาที่เจาะเน้นเลยนะคะไม่ได้ดูสูตรนะก็ต้องขออภัยลงช้านิดนึง เดี๋ยวขึ้นสูตรให้แป๊บๆนะคะก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปดูเป็นแนวทางนะจ๊ะบางท่านอาจจะชอบสูตรก็มี ก็ต้องขออภัยลงช้านะคะแอดไปอุดรมาเนาะ ก็เพิ่งกลับมานะคะ แล้วก็แวะไปทำบุญด้วยเดี๋ยวขึ้นเลขธูปให้ดูด้วยนะคะให้ดูยาวๆไปนะเลขธูปด้วยนะคะแป๊บๆเดี๋ยวจะขึ้นให้ แล้วก็ที่คุณยายเจาะเน้นมานะคะมี21 40 11 25 36 43นะคะ2และ1นะคะคุณยายให้เนาะ เลขสูตรแอดนะมาแปลกอีกแล้วงวดที่ผ่านมามา6แล้วก็0เนาะ งวดนี้ก็มาแปลกอีกแล้วนะ วันนี้วันที่27นะจ๊ะ ก็ต้องขออภัยช้านิดนึงนะคะเดี๋ยวสูตรคุณยายก็ขึ้นตรงนี้ให้เลยลากยาวนะ ก็ฝันอยู่นะแต่ สีแดงก็ต้องขออภัยนะคะ ลาวพัฒนานะจ๊ะ แนวทางนะคะท่านผู้ชมคะเป็นแค่เพียงแนวทางก็โปรด ใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะสูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนานะคะ เป็นแค่เพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะจ๊ะ ก็ วิเคราะห์ไตร่ตรองก่อนนะคะท่านผู้ชมผลออกนะคะ20เนาะ ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเรา มาแปลกนะคะมาแบบนี้นะ มาแบบนี้นะ มาแค่นี้นะคะมาแค่นี้เนาะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ถ้าจับในสูตรนะคะถ้าจับในสูตรเนาะก็จะมี21แล้วก็22นะคะ อันนี้คือตัวเลขในสูตรเนาะอันนี้ตัวเลขฝันของแอดนะคะ ฝันนะคะ ตัวนี้เป็นเลขฝันนะคะท่านผู้ชมคะแต่ว่า ทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนานะคะสี่ตัวอีกแล้วนะคะสี่ตัวอีกแล้ว เป็นอย่างเจ้าคือพวกเขียนติดกัน ค่ะ อ่ะ สี่ตัวอีกแล้วนะจ๊ะ ก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ อ่ะทั้งหมดทั้งปวงนะคะบุญดวงของตัวเรานะคะเป็นแค่เพียงแนวทางนะคะในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ลาวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะคะตรงกับวันพระใหญ่นะคะบางท่านอาจจะ แนวทางวันที่ ก็ได้นะคะ1อาจจะเป็น7ก็ได้นะคะท่านผู้ชมคะเนาะ ระวังด้วยนะคะเลขสูตรแอดเนาะ6ก็มา9นะจ๊ะที่ผ่านมาก็เข้า0เนาะ เพราะว่า0มาเยอะมากวันนี้ก็มามี1มี2นะคะอาจจะเป็น เลขเด่นแบบนั้นก็ได้นะคะเลขเด่นนะจ๊ะ ตัวนี้ก็เป็นเลขฝันอีกแล้วนะคะฝันก็เอามาเป็นแนวทางนะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะ สูตรก็เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามสูตรหวย แอดเรนะคะแล้วก็คุณยายนะคะวันนี้ก็ช้านิดหนึ่งนะคะขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะวันนี้วันพระนะคะ วันพระถ้าตามจริงแล้วก็ส่วนมากก็เลขจะมา ตัวนี้นะคะ จริงๆ2ตัวนี้อาจจะมานะคะแต่อันนี้คือแอดฝันไงเนาะก็ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูก่อนนะจ๊ะถ้าเป็นเลขเด่นนะวันนี้แอดให้9และ2นะคะแอดขอให้2ตัวนี้นะคะเด่นเนาะ เด่นสุดๆนะคะงวดที่ผ่านมาคือตัวเลขมันน้อยไงคะก็เลยไม่พูดถึง เลขเด่นเนาะก็ เอาไปวิเคราะห์ดูนะจ๊ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามเนาะ โชคดีนะคะ